คือคนตายเขาทำไมนะเขาไม่จ่ายตังค์
เขาไม่จ่ายตังค์เขาพยายาม
เขาไม่จ่ายตังค่าตัวของใคร
ใช่ครับ ของฝ้ายครับ
ฝ้ายเนี่ยให้เข้ามาฆ่าและเข้ามา เอาทรัพย์สิน
ผม
ตอบดีๆ
เข้ามาฆ่าครับ
ตำรวจรวบ3คนร้ายฆ่าโหดนักธุรกิจชาวจีน หลังคนตายพาวัยรุ่นสาวไปเปิดห้องพักโรงแรม สอบปากคำคนร้ายอ้าง ผู้ตายขอซื้อบริการเพื่อนสาว แต่ไม่ยอมจ่ายเงินแถมยังทำร้ายตบตี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้กับข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ครับ
ตอนที่จะก่อเหตุตอนแรกนี่ก็คือคนตายเขาทำไมนะเขาไม่จ่ายตังค์
เขาไม่จ่ายตังค์เขาพยายาม
เขาไม่จ่ายตังค่าตัวของใคร
ใช่ครับ ของฝ้ายครับ
ของฝ้ายเพื่อนเรา
ครับ
ฝ้ายก็เลยให้เราเข้ามา
ครับก็คือก็ผมคิดด้วยว่าถ้าเขา
ฝ้ายสรุปเอาใหม่ดิฝ้ายเนี่ยให้เข้ามาฆ่าและเข้ามา เอาทรัพย์สิน
ผม
ตอบดีๆ
เข้ามาฆ่าครับ
เขาเข้ามาฆ่า แต่ว่ารู้ว่าเขามีทรัพย์สินทรัพย์สินนี่คือผลพลอยได้ถูกไหม
ครับ
ใช่ไหมอย่างนั้นไหม
ใช่ครับ
ทรัพย์สินคือผลพลอยได้
ครับ
ถูกไหม
ครับ คือตอนแรกคิดแค่ว่าจะเอาแค่ตังค์ครับแต่คือพอฆ่าเสร็จก็คือ ไม่รู้ฉวยลูกแจรถมากันครับ ทางแชทครับ
แชทไลน์เหรอ
แชทเฟซนะครับ
แชทเฟซเหรอ พิมพ์ว่าอะไรอ่ะ
ก็ผมบอกว่าหรือว่าฆ่า แค่นั้นครับแล้วก็
เองถามเหรอ
ใช่ครับ
ถามว่าไงนะ
หรือว่าฆ่า
อ๋อเราถามไอ้ฝ้ายว่า หรือว่าฆ่าเลยไหมอะไรเงี้ยแล้วฝ้ายว่าไง
ฝ้ายบอกว่าแล้ว
แล้วแต่
มึงกล้าทำไหมอ่ะก็
อ๋อฝ้ายถามเราว่าแล้วเรากล้าไหมแล้วเราบอกว่าไงกล้า
ไม่ผมบอก ไม่กล้าครับแต่คือถ้าแต่คือมึงต้องช่วยผมเลยคือบอกว่าฝ้ายต้องช่วยผมอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ๋อเข้าใจว่าก็คือต้องมีตัวช่วย
ใช่ครับก็คือ
อ๋อแล้วฝ้ายก็บอกถ้ามึงกล้ามึงก็เข้ามาแล้วเปิดหน้าต่างแล้วมันเปิดมันใครเป็นคนบอกให้ฝ้ายเปิดหน้าต่างฝ้ายเปิดเอง
ใช่ครับ ผมครับ
บอกให้ฝ้ายเปิดหน้าต่างไว้
ครับ
ฝ้ายก็เปิดหน้าต่างรอ
ครับ
แล้วก็เข้าทางหน้าต่างปีนเข้าไป
ใช่ครับตอนแรกผมว่าให้ฝ้ายรอแบบว่าเอาย้ายคนจีนนั้นกินถึงตี 2ฝ้ายบอกว่าเออเดี๋ยวรอตี 2ก็ได้เดี๋ยวเผื่อมันหลับเดี๋ยวเผื่อมันหลับก็พอตี 2ก็ผมก็ขึ้นไปรอนี่ในห้องน้ำก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะเกิดครับพอเรื่องเกิดก็คือ
แต่มันไม่หลับ
ใช่ครับ
ตอนนั้นฝ้ายอยู่คู่กับเราในห้องน้ำ
ใช่ครับ
คนตายอยู่ไหน
คนตายรออยู่ในห้องครับ
รออยู่ในห้อง
ครับ
คนตายรออยู่ในห้องแล้วไงต่อ
แล้วก็เห็นแฟลชโทรศัพท์เด้งก็คือคนตายก็คิดว่าฝ้ายเขาถ่ายคลิปครับแล้วก็เขาพยายามจะขอดูโทรศัพท์แต่ฝ้ายไม่ให้ดู
คนตายคิดว่า ไอ้น้องฝ้ายจะถ่ายคลิป
ครับ แล้วหน้าฝ้ายบอกว่าไม่ได้ถ่ายแล้ววัน น้อง
แล้วตอนนั้นคนตายเห็นเราหรือยัง
ยังครับ
ยังไม่เห็นเราแอบอยู่
ครับเพิ่งมาเห็นตอนที่ผมแทงข้างหลังครับ
อ๋อเราแทงคนตายทีแรกตรงไหน
ที่ตรงคอ
ตรงคอดูแทงไอ้นี่ดูดิ
แทงก็
เอาด้ามมาเอาด้ามมาหยิบด้ามมันมาด้ามนี้ด้ามนี้เนี่ยด้ามนี้อ่ะแทงยังไงแทงยังไงแทงคอยังไง
ก็เหมื อนคนตาย
ทีแรกอะ
ที่แรกก็ตรงนี้ครับ
แทงตรงนี้เลย เต็มเหนียวเลยไหม
สุดด้ามเลย
เต็มคาราเบลเลย
ครับ
เหรอ
พอแทงปุ๊บแล้วดึงออกแล้วพอมันก็หันมาอ๋อนี่
ดึงออกเนี่ยเลือดฉูดยัง
ยังครับเลือดไม่ออกพอบอกอ๋อนี่เหรอมันหันมาบอกพูดอ๋อนี่เหรอคือมาทำนองว่าเขาคิดว่าผมกับฝ้ายเป็นกิ๊กกันนะครับ แล้วก็พอเขาบอกอ๋อนี่เหรอแล้วก็ผมแทงเข้าไปตรงนี้อีกทีนึง
แทงที่แทงให้ดูที่ตรงไหนแทงตรงนี้
แทง ใช่ครับ
ต้นคอเนี่ย
แล้วก็ผมลากเลยครับ
แต่คนละจุดกับทีแรก
คนละจุดครับ
แล้วไงแล้วเราลากตัว
ไม่ว่าผมแทงเสร็จแล้วผมลากก็เพราะ
ลากมีด
เลือดมันฉูดเข้า
ลงมาเลือดสาดเลย
เลือดสาดเข้าหน้าผม
เข้าหน้าเราเลยเสื้อผ้าอะไรครับเลอะหมดเลย
ใช่ตอนนั้นก็คือ
ไห นชุดเสื้อผ้าเรา
อันนี้ครับ
อ๋อแล้วเสื้อไปไหน
เสื้อผมทิ้งไว้แล้ว
ทิ้งที่ไหน
ทิ้งที่สตูลครับ
ตรงไหนของสตูล
หลังบ้านในน้ำครับผมถ่วงหินครับ
หาเจอไหมคิดว่า
ไม่คิดว่าผมว่าหาครับ
ถ่วงหินเหรอเอาหินทับเงี้ยเหรอ เขานอนกับไอ้ฝ้ายเพื่อนเราเนี่ยนอนครั้งนึงเขาจ่ายเท่าไหร่รู้ไหม
รอบคือครั้งแรกที่ผมไปรอบสองที่ว่าฝ้ายเจอกับคนจีนรอบสองอ่ะนั่นคือครั้งแรกที่ผมพาไปฝ้ายไปตัง
เขาจ่ายเท่าไหร่รู้ไหม
18,000ตอนนั้น
18,000ทำไมเขาต้องจ่ายเยอะขนาดนั้น ไม่รู้ ไอ้ฝ้ายอายุเท่าไหร่รู้ไหม รู้ เท่าไหร่ฮะ17ใช่ไหมเขาน่าจะพึงพอใจใช่ไหมว่าเขาได้เด็กอะไรเงี้ย นี่มาที่เกิดเหตุครั้งนี้คนตายเนี่ย ชวนไอ้ฝ้ายมานอนกี่ครั้งแล้วครั้งที่3หรือครั้งที่2
ครั้งนี้ครั้งที่สาม
ครั้งที่3
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ